โอเคครับท่านผู้ชม วันนี้ผมอาจจะพูดเสียงดังไม่ได้ เพราะว่าเรามาอยู่กันในเกม คืนหลอนซ่อนทาง หรือว่า Night Drive เกมนี้ต้องขับรถตั้งแต่ตีห้าถึงเจ็ดโมงเอ้ยตั้งแต่เที่ยงคืนถึงเจ็ดโมงเพื่อที่เราจะชนะ ผมไม่รู้ว่าเกมนี้จะมีคนทำเวลาได้เร็วสุดเท่าไหร่ แต่ผมจะเป็นคนทำลายสถิติเอง และเราไปเริ่มกันเลย โอเคครับคนดูเปิดเรื่องมาเราก็จะอยู่บนรถอย่างนี้นะครับ ก็ผมก็ไม่รู้ว่าเล่นยังไง มันก็จะมีเวลาบอกนะ นี่ตอนนี้เที่ยงคืน แล้วเราก็ต้องทำอะไรต่อผมก็ไม่รู้ เดี๋ยวจะให้คนดูสอน ตัวเองยังเล่นไม่เป็นอยู่เลย
ซ้าย หลังจากนี้ซ้ายนะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันหายไปไหนอ่ะ
ไร รอ ใช่ พี่หล่อจังครับ
เฮ้ยมันหายไปไหนอ่ะ
ไม่มีผี ซ้าย ไม่เสมอดูผีด้วยไม่มีก็ไปขวา
เฮ้ยรอบนี้รอบนี้ผิดน่าจะซ้ายนะมีผีอะกูขับตรงเลยแหละไม่อยู่แล้วเมื่อกี้เห็นผีซ้ายเลยซ้ายเลย
ที่ใจครบแล้ว
ซ้ายเลยนะ
ซ้ายซ้าย
ซ้ายเลยอู้
โดนละ
อู้ซ้ายลุย
ผี
ซ้าย
ขี่เร็วเร็ว
ซ้ายเลยขี่อยู่เหยียบอยู่
รอบ ซ้าย
ชุชุบู
ขวาขวา
ชุชุบู
หน้ารถ ขวาขวา
ชุชุบู
หมดน้ำต่อข้างที่ปะ
บู ไฮขึ้นรถไม่เจอ
ห้าร้อยห้าสิบห้า
ไฮโล
ที่
อ้าชุชุบูชุชุบู
ขวาขวาเมื่อที่
ชุบูชุบู
ใต้ด้าน
ชุชุบู
สยาแปะ
บุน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 บุ
บอกรหัสก่อนก่อน
นบุน
ลับหวังอยู่ข้างหลัง
ชุบู
โมเดลขวาขวาดูในรถมี
ไอ้เหี้ยรถน้ำมันจะหมดรถน้ำมันจะหมด
เสียงท่อด้วย
รถน้ำมันจะหมดตุ๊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 ด
ระวังเบาะหลังที่ห้าร้อยห้าสิบห้า
ชุบู บูบู
แรงแต่ท่อล้อไม่ไปห้าสิบห้า
น ชุบูบูนซ้ายขวา
ไงวะ
ซ้ายขวา
ซ้าย
ซ้ายเอียด
จัด
บูบูบูน
เกมไรที่เซียน
ไหนได้ครับตีสองตีสองชัวร์ตีสองชัวร์
ซ้าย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  ซ้าย
ชิวชิวพี่รู้แล้วพี่เล่นไปแล้วพี่เล่นไปแล้วจบ
แปะแปะ แรงเพราะเสียงห้าสิบห้า
พี่เล่นไปแล้วน้อง
สายไอเซียนหันขวาขวา
ตัวอะไรวะ
จะจบกี่โมงคะห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
มึงตัว ฮะ
ซ้ายซ้ายมีผี
ตัวอะไรอ่ะ
หาย
ไหนขอส่องไฟหน่อยเดี๋ยวส่องไฟให้ผีหน่อยขอดูหน่อย
ปลาร้า มีปกติ
อะไรอ่ะถุงดำเหรอถุงดำเหรอ
ซ้ายซ้ายซ้าย
อันนี้ถุงดำเหรอ
พ่ออะ
ถุงดำเหรอครับ
มีผี
เอ๊ะ
อะ
อุ้ยไม่น่ากลัวเอ๊ะเห็นแค่ตา
ที่ปาก นั่งด้วย
เอ๊ะกลัว
ผีผี
เอ๊ ผีไปเลยจ้าอยู่ไม่ได้เลยไปดีกว่าไปดีกว่าไปดีกว่ากูก็กลัวกูก็กลัว
ไปหาเลย มัน ห้าร้อยห้าสิบห้าถุงดำ
กลัว นี่เหรอวะผีมันมีแค่นี้เหรอ
ลิง
เฮ้ยผีมันมีแค่นี้เหรอครับ
ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
สายใช่ป่ะ
ผีผี
สายใช่ไหม
ขับต่อต่อ
ชิชบูนสายเอียงเนี่ยใครถามหาตีสามมีแล้วครับนี่ไงตีสามนี่ไง
ระวังหลัง ห้าร้อย เป็นไร ค้างคาวเหินหาวพี่
นี่ไงครับตีสาม
เซียนเป็นไร พี่คาวร้าเจอผีครับ
กลางไงครับเจอผีกลางไง
ผีเจอกันห้าร้อยห้าสิบห้า สวัสดีครับพี่ปีเตอร์เดนแมน
เฮ้ยเพลงเปลี่ยน
ซ้าย
ไอ้เหี้ยเพลงเปลี่ยน
เรา
เฮ้ย
มาจัดห้าร้อยห้า
เพลงผิดเพลงผิด
เพื่อน
สายเลยอย่างงี้ไม่แวะแล้วไม่แวะแล้วสายเลยเฮ้ยเพลงผิด
ซ้ายซ้าย
อันนามาปัจจาย
ซ้าย ซ้าย
อาปาติเทเพนา
ระวังผีชะโงกคอ
มันสวดมันสวดใหญ่เลยมันสวดใหญ่เลย
คอยาว
มันสวดใหญ่เลยมันสวดใหญ่เลยกลัว
ยาว
มันสวดใหญ่เลยมันสวดใหญ่เลยไปเร็วไปสายยาวเร็วสายยาวเร็วไม่ดูด้วยไม่แวะที่ไหนแล้วไม่แวะไม่แวะสายเลย
แวะก่อน จอดศาลาครับ ซ้ายซ้ายซ้าย
สายเลยเออรู้แล้วรู้แล้วน้องรู้แล้วพี่รู้แล้ว
หมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
สายเลยสายเลย
ไล่ผีห้าร้อยห้า
ตีสี่แล้วเว้ยตีสี่แล้วเว้ยมันโคตรง่ายอ่ะโคตรง่ายอ่ะฮะ
บนเขามีคนเต้น
อ๋อชนเสา
เอาไว้กันผี
โทษที
มันเป็นบทไล่ผี
โอเค
มันสวดให้มึงอ่ะ
สวดให้มึงโพ่มึงอ่ะครับ
อ่ะ
เม้นดีๆหน่อยครับเม้นดีๆหน่อยครับ
อ่ะพี่ มีตอนขวาพี่เชื่อผม
ขวาหน้าเองอ่ะครับ
ขับชนผี
ซ้ายครับไหนถ้าผีมันยืนกลางถนนพี่ชนแล้ว
สองโมงบ่ายเพิ่ง ขับชนผี
อี โซเก
สองโมงบ่ายเพิ่ง
อ่าอ่าอ่าเอ่ออีโซเก
บ่ายโมงครับห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ตีสามเว้ยไอ้ตีสี่แล้ว
ขวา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  ขวา
ฟังเพลงก่อนเลย
พี่เจิดเล่น
โอเคเพลงถูกไฟมีไป
อะไร
รอบนี้จะมีอะไรผิดปกติหรือเปล่า
สาย
ไปดูกัน อันนี้ไม่มีอะไรผิดปกติเนาะขวาโอเคขวาเคยครับ
เคยดู My Minute ไหมครับ เซียนซิ่งจริง
รออะไรอ่ะ
เปิดเพลงหน่อยครับ
ป้า
พี่เคยดู My Minute ไหมครับ ป้ายกลับด้าน พี่เคยดู My Minute ไหมครับ ซ้าย พี่เซียนผีหลอกกบ ผียุบนเขา
ไอ้เหี้ยใครบอกไม่มีอะไรผิดปกติวะ
ครับ
ใครบอกไม่มีอะไรผิดปกติวะกูโดนรถชน เฮ้ย
เลย
พี่โดนรถชนน้องสายเลยอย่างงี้สายเลยไอ้เหี้ยเกือบตายดีนะทำประกันชั้นหนึ่ง
จากไหนครับ ซ้าย
ดีนะทำประกันชั้นหนึ่งกระจกแตกไหมเนี่ย
ซ้าย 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 ซ้าย
โอ้โห
ตะกี้นี้
ไอ้เหี้ยแม่งขับผิดเลน มันขับผิดเลนอ่ะ ดูมันขับรถว่ะไอ้เหี้ยขับอย่างงี้
ยาอ่อน
แม่งขับรถเป็นหรือเปล่า
ขวายาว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 
แม่งขับรถผิดเลนเว้ย
บนหินตัวไรอ่ะห้าร้อยห้าสิบห้า
แม่งขับผิดเลน
ขี่ผิดเลนอ่ะ
ไม่ผมขับเมืองนอกไงเมืองนอกเขาขับเลนขวา
ใครนั่งข้างอ่ะพี่
เมืองนอกเขาขับเลนขวาครับ
อ่ะหกร้อยห้าสิบห้า
เมืองนอกเขาขับเลนขวา
ขวาขวา
ไอ้เหี้ยดีไม่ตาย
ปี
โหลดจากไหน Steam ครับ Steam
โหลดจากไหน
Steam ครับ
พี่ไปไปผีมีมี
ตีห้าแล้วว่ะไอ้เหี้ยหรือว่าจะผ่านแล้ววะ
ผี
ยังไม่เจอคุณยายสปีดอะไรที่คนดูบอกเลยมันมีจริงเหรอครับช้างหรือว่าคุณยายสปีดเนี่ยมันมีจริงเหรอ
เช็คเพลง ผีมา
มันมีจริงเหรอครับ
อันนี้เมืองไทย พี่เพลงกับไฟรถ
อ๋อ เมืองไทยเหรอ
เพลง
อ๋อลืมเช็คเพลง
โหมาจากไหนห้าร้อยห้าสิบห้า
เออเพลงถูกไฟถูก
เปิดเพลง
เพลงถูกไฟถูกน้อง
ให้ผมไปนั่งด้วยเปล่าเพื่อน
มาเลยน้อง
ให้ผมไปนั่งด้วยเปล่าเพื่อน
เออมาว่ะ
มี เปิดเพลงครับ
มีจริงใช่เหรอคุณยายสปีดกับช้างอะนะ
จริงครับ คนอื่นเล่นเจออะไร
เออผมไม่เห็นเจออะไรเลย
ต้อง ที่นี่เมืองกรุง
ไหนเมืองกรุงเมืองกรุงเนี่ยนะอันนี้ทางทางขับในเมืองกรุงเหรอครับ
หลัง ติดตามพี่
นี่เหรอถนนเมืองกรุงน้องเม้นได้ยังไงอันนี้ถนนเมืองกรุงเหรอ
พี่เคยดู My Minute ไหมครับ
เห็นไปยาเจอช้างใช่เหรอครับ
จัดห้าสิบห้า
ไม่อันนี้คือถนนเมืองกรุงเหรอ
รออร่อยแน่
อันนี้นะถนนเมืองกรุง
เอาเกมที่น่ากลัวดีกว่าครับพี่
ซ้ายทำไมถึงซ้ายอ่ะ
พี่ต้องขับช้าๆถึงจะเจอ
ทำไมซ้ายอ่ะครับ
ครับ ไปซ้ายโยย
ทำไมซ้ายอ่ะ
ศาลาไม่มี
ไม่มีศาลาเหรอ
พี่
ซ้ายเหรอ
ซ้าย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 
ใช่เหรอ
ผี ถนนไปบ้านเซียน
ซ้ายเหรอครับ
เอ็น
เมื่อกี้ผมไม่ได้มองผมมัวแต่ดูเม้นต์อ่ะซ้ายเหรอ
น่ากลัวดี
ขวาขวา
ผีอยู่บนเขา ศาลาไม่มีไฟ
ศาลาไม่มีไฟซ้ายเหรอ
ขวา พี่ขี่ไวไปอ่ะ
เชื่อผม
ขวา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 
ขวาเหรอ
ไปศาลา
ขวาเหรอ
ซ้าย
หลัง
ซ้าย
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 ซ้ายโอเคซ้าย
ซ้ายซ้าย
โอเคน้อง
ขวา
เฮ้ย
ซ้ายยก
ยังไงเนี่ย
ซ้าย
ไม่รู้ว่ากูไปซ้ายแล้วอ่ะ
ซ้าย ซ้ายซ้ายซ้าย
ไม่รู้แหละผมไม่รู้แหละไปซ้ายแล้ว
ซ้าย
ซ้ายแล้ว
ต้องขี่ช้าๆถึงจะเจอ ซ้าย
โอ้ย
ซ้าย
หกโมง
ขาว
หกโมงเว้ยหกโมงเว้ยคุณดูตาดีเนี่ยคุณดูตาดีเนี่ยอันนี้คือถ้าผมผ่านอันนี้คือผ่านเลยใช่ป่ะ
ขาว ขวาขวา
คือถ้าผมผ่านอันนี้คือผ่านเลยใช่ไหม
ซ้าย
คือถ้าผมผ่านอันนี้คือผ่านเลยใช่ไหมคุณดู
ซ้ายขวา มันอาจจะมีรถชนพี่นะ
ใช่ป่ะ
ผี
ถ้าผมผ่านอันนี้คือผ่านเลยใช่ไหม
ผมเห็นหลายคนบอกเข้ามา
โอ้คนดูตาดีจัดคนดูตาดีจัด
ขอวรอ
ไหนขอฟังเพลงก่อน
ใช่
โอเคเพลงมีไฟมีไป
ค่อยๆขี่ ใช่ใช่ใช่
อะไรค่อยๆขี่ไม่ได้หรอกครับผมซิ่งครับชื่อก็บอกอยู่เซียนเกมซิ่ง ขับช้าๆไม่ได้หรอกครับ
ไฟ อันนี้ผีมาแน่ๆ
หนอ
รอบนี้ขวา
มีหรอผี
โซเอ
ฮะ
แอดด้าเพื่อดูบนเขา
อันนี้น่าจะขวานะเพราะว่าไม่มีอะไรผิดปกติอันนี้น่าจะอันนี้น่าจะขวานะ
รถ ซ้ายเลย
ขวาดิ
สามด่านที่
ขวาดิไม่มีอะไรผิดปกติอ่ะเออไม่คุ้มเลยร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทไม่คุ้มเลย
ซ้าย ป้ายเป็นยีราฟ ซ้ายซ้าย
สายอะไรมันก็มันไม่มีอะไรผิดปกติมันจะซ้ายยังไงอ่ะ
ซ้าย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  ซ้าย
ซ้าย
ขวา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 
ซ้ายโอเคเชื่อก็ได้
ซ้าย
โอเคเชื่อนะ
ป้ายเป็นยีราฟ
โอเคเชื่อนะ
ป้ายยีราฟ
อ่ะเชื่อนะ
ขวาขวา
ผมจะเชื่อคนดูนะ
ซ้ายซ้าย
แล้วถ้าผมได้เล่นใหม่นะ
ซ้าย ป้าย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 
อ่ะ อ่ะ
ซ้าย ลองไปขวา
อ่ะผมจะเชื่อคนดูนะ
ซ้าย ขวาขวา ซ้าย ม้าลาย
อ้าวผ่านแล้วเหรอ
ซ้ายซ้ายซ้าย
มีแค่นี้เหรอ
ผี
เอ้า
รถซิ่ง
เฮ้ยเทคเดียว
กลัว
ร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท
ซ้าย
ก็
เห็นยัง
ประมาณนี้นะครับคลิปนี้มีใครเล่นแบบว่าผ่านด่านเร็วกว่าผมอีกไหมคนดูลองคอมเมนต์มานะชอบให้ผมไปเล่นเกมอื่นแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายผ่านโคตรชิล
เอาเรื่อง ซ้าย ไปต่อ ระวังห้าร้อยห้าสิบห้า สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้าน่ากลัว ต้องเล่นบ่อยๆไปเรื่อยๆต่อต่อ
ยังไม่เจอคุณยายสปีดหรือว่าไททันเลย ใครบอกว่ามีคุณยายสปีดหรือว่าไททันวะ
โม
ชิลอ่ะไม่มีอ่ะเจอกัน
ผียังไม่คอน